เป็นเรื่องของความเข้าใจซึ่งกับผมได้นำเรื่องของวิตกและก็วิจารมาชี้ควบคู่กับการทำความเข้าใจที่ดีในความหมายของวจีสังขาร หรือว่าการนำพระสัทธรรมออกมาประกาศ ทุกท่านจะต้องมองเห็นภาพของปัทวีธาตุ นั่นก็คือเรื่องของความฉลาดย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา รวมทั้งความฉลาดยังสามารถเสื่อมได้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา ทุกอย่างเมื่อมีเกิดขึ้นมาย่อมตั้งอยู่และดับไป การสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นที่ในความหมายของกุศลธรรมที่ภายในทุกขสัจจะ อันนี้เป็นเรื่องของกองกุศลธรรมหนึ่งกองที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมา นั่นก็คือเรื่องของกองบุญกองกุศลที่จะต้องสร้างให้ปรากฏเกิดขึ้นมาเฉพาะตน แล้วก็นำผลสาวไปหาเหตุ ทุกท่านย่อมมองเห็นกองของกุศลธรรมอีกหนึ่งปรากฏเกิดขึ้นมาด้วย จะช่วยให้มองเห็นเหตุการณ์ที่สำคัญ ส่งผลให้มีทุกขสัจจะมาอย่างเนิ่นช้านาน ทุกท่านย่อมสามารถมองเห็นภาพเกี่ยวกับผลปรากฏที่ภายในนิโรธสัจจะ ก็คือเรื่องของความแหลมคมหรือว่าเรื่องของความเฉียบคม อันเป็นเรื่องของกองกุศลอีกหนึ่งกองด้วยเหมือนกัน ที่ส่งผลให้ทุกท่านมองเห็นภาพของความสุขมาเป็นผลปรากฏ อันเนื่องมาจากเรื่องของเหตุการณ์ทั้งหมด นั่นก็คือเรื่องของเสียงพูดย่อมฟุ้งกระจายไปอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา เสียงพูดย่อมกระพือดังไปอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา เป็นกองกุศลธรรมอีกกองหนึ่งซึ่งจะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในมรรคสัจจะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของกองกุศลธรรมทั้งหมดนะครับที่มีมาปรากฏก็คือบทขั้นตอนของหมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของผู้ปฏิเสธการไปสู่ความเป็นเลิศปรากฏเกิดขึ้นกับเรื่องของอักขระ คิดวางแผนพูดที่มีปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นเรื่องของกองกุศลธรรมสี่ราศี เป็นความเข้าใจส่วนตัวที่กระผมมีอยู่กับเรื่องของอริยสัจสี่หรือว่าเรื่องของฌานสี่หรือว่าเรื่องของมหาภูตรูปสี่รวมทั้งองค์ฌานทั้งสี่นั่นก็คือเรื่องของวิตกวิจารปีติสุขและก็เอกัคคตา เป็นผลที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของวิปัสสนาภาคการปฏิบัติ ถ้าทุกท่านไม่สามารถจะแทงตลอดได้กับอริยสัจสี่ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทุกท่านย่อมไม่สามารถจะเข้าถึงซึ่งพระสัทธรรมคำสอนอันเป็นมุมมองของจตุราสีติสหัสสานิซึ่งโดยส่วนตัวของกระผมเองมีความเข้าใจอย่างนี้นะครับ สามารถจะแยกคำศัพท์ออกมาได้แบบนี้ครับผม จตุราสีติสหอัสสานิ จุดเริ่มต้นของความหมายอัสสานิที่นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำนามมีความหมายอย่างนี้ครับเป็นภาษาไทยแปลว่าม้าทั้งหลาย ส่วนสหะที่ตรงนี้หมายถึงเรื่องของสหธาตุนะครับตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า to prevail อันหมายถึงเรื่องของมีชัยชนะหรือว่าเรื่องของพิชิตชัย สามารถจะนำคำศัพท์ของสหติที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นคำกริยาอาขยาตมาทำให้เป็นคำนามหรือว่าคำคุณนามได้ แล้วที่ในความหมายของราศีติที่ตรงนี้หมายถึงคำกริยาตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า heap แปลได้อย่างนี้ครับแปลว่าทำให้เป็นกอง แปลว่าทำให้เป็นฝูงแปลว่าทำให้เป็นหมู่ กับความรู้ในท้ายที่สุดของพยัญชนะจตุที่นี่หมายถึงเรื่องของสังขยานะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเลขหมายหรือว่าเรื่องของจำนวนเลข เพราะฉะนั้นจตุราสีติสหัสสานิที่ตรงนี้ กระผมมองเห็นคำแปลมาปรากฏอย่างนี้ครับผม แปลว่าม้าชนะศึกทั้งหลายทำเป็นกองได้สี่กอง อันนี้เป็นเรื่องของม้าอาชาในนะครับอันหมายถึงเรื่องของความเข้าใจที่จะต้องสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่กองนั่นก็คือเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคสัจจะ ทุกท่านจะต้องมองเห็นตรงกันว่าพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอาจจะมองเป็นเรื่องที่ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อน เป็นมุมมองที่ทุกท่านจะต้องสรุปพระสัทธรรมคำสอน ไม่ว่าจะเป็นพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกหรือว่าพระอภิธรรมปิฎก เรื่องราวทั้งหมดจะต้องถูกสรุปลงมาที่ภายในอริยสัจสี่ เป็นพระธรรมเทศนาที่ทุกท่านสามารถจะตรัสรู้ชอบได้เองด้วยดีแล้วก็จะมีความเข้าใจสอดคล้องกับเรื่องของกายเวทนาจิตธรรม ซึ่งโดยส่วนตัวของกระผมเองได้นำความหมายของเรื่องคำพูดกล่าวของฉันเอง นำมาชี้ให้เห็นว่าเป็นเรื่องคำแปลเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ ถ้าเป็นพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็หมายถึงคำตรัสคำกล่าวของพระองค์ท่านเอง ถ้าทุกท่านมองเห็นคำพูดกล่าวออกมาจากพระอุปัชฌาย์อาจารย์นั่นก็คือ my speech ของท่านอุปัชฌาย์และอาจารย์ ไม่ว่าท่านใดก็ตามนะครับที่สามารถจะเปล่งเสียงและคำศัพท์ออกมาประกาศพระพุทธศาสนาได้คือความหมายของ my speech ซึ่งเป็นคำพูดกล่าวส่วนตัว แล้วก็ตรงกับมหาภูตรูปสี่ในความหมายของวาโยธาตุอันเป็นธาตุที่เคลื่อนไหว คำพูดกล่าวจะต้องไม่มีสิ้นสุดจากโลกที่เรียกว่าชมพูทวีปโลกนี้ รวมทั้งทุกท่านจะต้องมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเสียงพูดย่อมฟุ้งกระจายไปอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา เสียงพูดย่อมกระพือดังไปอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา นี้คือความหมายของธรรมะหรือว่า My Speech ที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นกับพุทธบริษัททั้งสี่ รวมทั้งความหมายของเตโชธาตุที่ตรงนี้ก็คือเรื่องของความแหลมคมอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาหรือว่าความเฉียบคมอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา ม้าอาชาในย่อมสามารถทำความเฉียบคมให้ปรากฏขึ้นมาได้ไม่มีวันสิ้นสุดถ้าไม่รู้จักกับคำว่าปล่อยวางหรือว่าสลัดทิ้ง นี้คือสิ่งที่จะต้องสร้างความเข้าใจให้ปรากฏเกิดขึ้นในอาโปธาตุก็คือการบรรลุธรรมหรือว่าการเข้าถึงพระธรรมคำสอนอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา ปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในสมุทัยสัจจะ ปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่ในความหมายของเวเทติหรือว่าเวทนาขันธ์หรือว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ทุกท่านย่อมมองเห็นปัทวีธาตุคือเรื่องราวของความฉลาดที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา รวมทั้งย่อมเห็นความเสื่อมปรากฏเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาด้วยเช่นกัน นี่คือความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของกายที่จะต้องเสื่อมสลาย กายแตกตายในท้ายที่สุดของภพปัจจุบันชาติปัจจุบัน ความสำคัญอยู่ที่การประกาศพระสัทธรรมคำสั่งสอนซึ่งเป็นขั้นตอนของสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน ทุกท่านจะต้องนำความรู้และประสบการณ์ส่วนตัวออกมาประกาศว่าพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคมีคุณค่ามหาศาลพ้นประมาณ ทำอย่างไรพุทธบริษัทจึงจะสามารถช่วยกันประกาศพระสัทธรรมได้อย่างถูกต้องอีกต่อไป ทำอย่างไรทุกท่านจะปรากฏเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของฌานทั้งสี่ซึ่งหมายถึงเรื่องของความเข้าใจที่ดีจะต้องสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่กองแบบนี้เหมือนกับเรื่องของม้าอาชาใน ทำอย่างไรทุกท่านจะปรากฏเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพยัญชนะคิดวางแผนพูดซึ่งกระผมได้หยิบยกหมายเลขหนึ่งสองสามสี่มาชี้ว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นอะไรเป็นจุดหมายปลายทางอะไรคือความหมายเกี่ยวกับเรื่องของเหตุและผลปรากฏ เรื่องราวทั้งหมดที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นกับม้าอาชาในทั้งหลายก็คือการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพระบาลีไวยากรณ์ซึ่งขั้นตอนเรื่องของคิดวางแผนพูดอันนี้ไม่ได้มีความถูกต้องในเรื่องของไวยากรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวยากรณ์ภาษาไทยหรือว่าไวยากรณ์ในภาษาบาลีก็ตาม เป็นการอุปโลกคำศัพท์มาให้ทุกท่านมองเห็นภาพว่าภาษาพูดอาจสร้างความเข้าใจถูกได้เพียงแค่ผิวเผิน แต่ไม่สามารถจะสร้างความเข้าใจลึกซึ้งได้กับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่กระผมเองได้นำออกมาประกาศจึงต้องสามารถทำให้ทุกท่านเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องที่ผมพูดเรื่องแผนการปล่อยวางความคิดให้ได้ในท้ายที่สุด อันนี้คือการกล่าวพูดถึงองค์ฌานทั้งสี่นะครับ นำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั่นก็คือพยัญชนะของจตุราสีติสหัสสานิ ซึ่งกระผมได้แยกแยะคำศัพท์ออกมาชี้ให้ทุกท่านมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของพระบาลีไวยากรณ์ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ถ้าทุกท่านสามารถจะมองเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของจุดเริ่มต้นซึ่งกระผมได้นำมาอารัมภบท ทุกท่านย่อมเห็นความเข้าใจปรากฏเกี่ยวกับเรื่องขององค์ฌานทั้งสี่ หรือว่าเรื่องของปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานแล้วก็จตุตถฌาน อันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ของการนับหนึ่งสองสามสี่หรือว่านับสี่สามสองหนึ่งซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกระผมเองครับ นำมาเล่าให้ทุกท่านมองเห็นภาพนั่นก็คือเรื่องของม้าอาชาในย่อมสามารถแบ่งความเข้าใจออกได้เป็นสี่กองเหมือนกับเรื่องของจตุราสีติสหัสสานิ เป็นเรื่องราวของอารัมภบทซึ่งกระผมหยิบยกมาให้ทุกท่านสามารถมองเห็นภาพของอริยสัจสี่ด้วยดี การแทงตลอดกับพระสัทธรรมคำสอนนี้ย่อมมีมาปรากฏแห่งเดียวในพระพุทธศาสนานั่นก็คือเรื่องของหนึ่งสองสามสี่ที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมา ทุกท่านสามารถพูดเรื่องแผนการปล่อยวางความคิดได้ที่ในภพนี้ชาตินี้ ทุกท่านสามารถจะเป็นม้าอาชาใน สร้างความเข้าใจที่ดีได้กับเรื่องของกุศลธรรมสี่ราศี เป็นวัตถุประสงค์ที่กระผมได้นำเรื่องอารัมภบทมาชี้ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มีปรากฏในสามปิฎกก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของกองกุศลธรรมสี่ราศีที่ทุกท่านสามารถปล่อยวางเรื่ององค์ฌานทั้งสี่ได้ด้วยดี เป็นที่สุดของการแสดงพระสัทธรรมคำสั่งสอนในครั้งนี้ขอรับกระผม
ถ้านิยมคำนิยามจนรู้แจ้ง ย่อมแสดงใดศัพท์เสียงได้แม่นมั่น แม้นมีธรรมฟังภาษารู้เท่าทัน เสียงศัพท์นั้นสื่อภาษาพารุ่งเรือง แต่ละเมืองมักมีเสียงศัพท์แตกต่าง สื่อสารอย่างผู้เจริญรู้ภาษา แม้นมีธรรมประจำใจไว้ทุกครา สื่อภาษาตราตรึงใจชนได้จำ รู้แจ้งธรรมสี่ราศีมีไว้คิด ย่อมมีสิทธิ์พูดถึงทางดับทุกข์ได้ วางแผนทิ้งไม่ยึดธรรมจำปรงไป ฝากพูดไว้ให้ลูกหลานสานสืบตาม ทั้งรูปนามก็คือธรรมสื่อภาษา พูดกล่าวมามีเพียงชื่อสื่อศัพท์เสียง สี่ราศีพระธรรมมีคุณค่าเพียง ให้ศัพท์เสียงเพียงเพื่อพัดบาทเดียวพอ กราบขอบพระคุณค่ะ